โมโตจีพี สนามประเทศไทย อีเวนท์ที่มากกว่ากีฬา คือพลังแห่งความร่วมใจ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สร้างปรากฏการณ์ในหลากหลายมิติ ตลอดระยะเวลา หก ปีที่ประเทศไทย สร้างประวัติศาสตร์ และปรากฏการณ์ใหม่ๆมากมาย สร้างปรากฏการณ์ดึงดูดผู้คน หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน มาสู่จังหวัดบุรีรัมย์ สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงถึง สองหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ทำให้ พี ที กรังด์ปรีซ์ออฟไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า คือการแข่งขันกีฬาระดับโลก รายการใหญ่ที่สุดที่มีการจัดในประเทศไทย และที่ถูกชื่นชมตลอดมาคือเสน่ห์วิถีไทย เป็นแรงส่งทุกด้าน มัดใจผู้คนทั่วโลกทั้งแฟน โมโตจีพี ตัวยง และยังตอบโจทย์ให้กับคนอีกกลุ่ม ที่ต้องการเข้าร่วม festival ที่ไม่ได้ซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขันด้วยซ้ำ แต่ด้วยความสนุกแบบเต็มระบบ ครบเครื่อง ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ภายในสว่างไสวไปด้วยแสงไฟ หลังจบการแข่งขันจะเห็นผู้คนนับหมื่นคน ยังคงสนุกสนานอยู่กับคอนเสิร์ต ศิลปินเบอร์ต้นของประเทศ มวยและกิจกรรมใน พี ที กรังด์ปรีซ์เอ็กโป รวมถึง pavilion ขนาดยักษ์ของแบรนด์สินค้าและหน่วยงานราชการต่างๆ ให้เข้าร่วมงานได้ทุก pavilion และ title sponsor อย่างบริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชน ที่ขยาย พี ที Pavilion แบบเต็มพื้นที่ นำสินค้าในเครือมาอย่างเต็มรูปแบบ พร้อมให้ผู้เข้ามาใน pavilion ได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดกับนักแข่ง ในกิจกรรม Hero Walk และ Meet and Greet จนได้รับเสียงชื่นชมมากมาย จากดอนน่าสปอร์ต และแฟนความเร็วทั่วโลก ถึงเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใครนี้ ทุกเรื่องราวความสำเร็จในหลากหลายมิตินี้ ชี้ให้เห็นว่า โมโตจีพี สนามประเทศไทย ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เป็นมากกว่ากีฬา มากกว่าการแข่งขัน เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วน สร้างความสุข รอยยิ้ม ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยไปพร้อมๆกัน